สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวีณาชาแนลและคุณตาเพ็งค่ะ วันนี้แหม่มจะพาทุกท่านมาช่วยคุณตาเพ็งกรีดยางนะคะ เดี๋ยวคุณตาเพ็งขอสัมภาษณ์หน่อย พ่อ ยางต้นเนี้ยพ่อปลูกมานานหรือยัง
10 ปีแล้วมั้ง
10 ปีปลูกจนลืมค่ะทุกท่านนะคะ ตอนแรกอ่ะคุณตาลุยเลยค่ะ คุณตาตั้งใจจะตัดต้นขายค่ะทุกท่าน ราคาตกอะนะคะ ต่อรองราคาเดี๋ยวคุณตาให้เนี่ย ต่อรองราคามากเกินไปค่ะทุกท่าน เขาไม่ซื้อคุณตาเพ็งเลยต้องเนี่ยค่ะ กรีดเอง ตามสโลแกนนะคะ ตื่นเช้ามาต้องได้10 บาท ปลูกต้นยางไว้ ปลูกต้นยางไว้ข้างๆบ้านเยอะเลยค่ะทุกท่าน เหลือไม่กี่ต้นอุ้ยน้ำยางไหลดีจนพ่อ ไหลจกๆเลยเนาะ
ไหลดี
ไหลจกๆเลย เนี่ยค่ะ คุณพ่อกรีดกี่วันแล้วนี่
เพิ่งได้3 วัน
3 วัน3 มีด กรีดมีดแรกเนี่ยเต็มกระโปะเลยค่ะทุกท่าน <laughs> เต็มถ้วยเลยนะคะเพราะฝนตกใส่อะค่ะ เนี่ยค่ะ พอได้อยู่นะคะ ไม่ได้กรีดนานแล้วเนาะพ่อเนาะ นะคะพ่อน่ะนะคะ เคยกรีดเนี่ยนะคะ ยางพวกเซตนี้เนี่ยสวนนี้นี่ประมาณ 3-4 ปีที่แล้ว ราคาไม่ดีก็เลยเลิกค่ะทุกท่าน แล้วก็ไม่ได้ใส่ใจด้วย ปีนี้ก็เลยมากรีดอู้ได้อยู่นะพ่อนี่ไหลโจกๆเลยค่ะ ทุกท่าน
เอาดี
ออกดีเนาะ นี่วันนี้วันที่3นะคะ ทุกท่านไม่ได้กรีดมาตั้งหลายปีแล้ว ก็พอได้อยู่นะคะนี่ ไหลโจกๆเลย เนี่ยค่ะ ห่างหายไปนานนะคะ นานมากเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ เปิดคลิปด้วยคุณตาเพ็งกรีดยางค่ะ ไปค่ะพ่อไปอีกต้นหนึ่ง เนี่ยค่ะ ในสวนของหมามานะคะสวนผสมผสานวันเนี่ยคุณตาเพ็ง <laughs> ตัดต้นมอนนะคะมัลเบอรี่พื้นบ้านลง ปลูกทิ้งไว้รอบสวนเฉยๆค่ะทุกท่านไม่ได้ทำอะไรนะคะ มีแต่ญาติๆน้องสาวคุณตาเพ็งอะค่ะ มาเก็บไปเลี้ยงไหม เลี้ยงตัวไหมเลี้ยงตัวหมอนเนี่ยค่ะ ลงมือเลยค่ะคุณตา มีดที่3นะคะ ของการเปิดกลีบค่ะทุกท่าน เดี๋ยววันหลังแหม่มจะลองลงมือดูบ้าง ตอนนี้ยางกิโลเท่าไหร่พ่อ ยางถ้วยเนี่ย ยางก็
28 26 บาทมั้ง
โอ้26 บาทพอได้อยู่นะคะ อ้าว <laughs> ตอนนี้มียังไม่ออกค่ะ
มัน ยังไม่ถึง
พ่อมีที่เท่าไหร่นี่2 หรือ 3
3เลยมันแต่มันกรีดยังไม่ถึง จนถึงต้นบ่อ
น้อยน้อย ถ้วยนี้น้อย โอ้ไหลอยู่ค่ะทุกท่าน ไหลอยู่นะคะ
มันเพิ่งออกเมื่อวานนี้มันก็เปิดยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงท่อน้ำยางอะนะคะ นู่นค่ะ สวนยางหลังบ้านค่ะทุกท่านแหม่มปลูกไว้นานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ยางบูมราคาดี มากๆสมัยก่อน 50-60 ก้อนยางอะนะคะ ต้นพันยางเนี่ยเซตนี้นี่แหม่มซื้อมาเกือบ100 บาทต่อต้นนะคะทุกท่าน <laughs> แต่ว่ามันไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าดินในสวนเนี่ยมันเป็นดินถมใหม่ ปลูกอะไรก็ไม่ค่อยงามค่ะ ต้องใช้เวลาหน่อย ไอ้นั้นอะไรมันพ่อ
ยางติด
ยางที่มันเป็นเส้นๆนี่เหรอคะ
หน้ามัน ติดหน้ามันเลย
อ๋อเอาเปลือกออกแล้วก็ใส่ลงไปในกระโปง ในถ้วยค่ะทุกท่านนะคะโอ้ไหลดีไหลดีจกๆเลย แหม <laughs> อุตส่าห์ประกาศขายกันทุกท่านทั้งสวนคุณตาจะเอา700คนมาซื้อเนี่ยให้500นะคะเพราะว่าอยากเอาออกค่ะคุณตาอยากทำสวนอย่างอื่นเพราะว่า ยางราคาถูกอะนะคะแต่ไปไปมามาอะมันราคามันพอขยับอยู่ แล้วก็เลยเนี่ยค่ะ ตัดยางซะเลย กรีดยางอะค่ะตัดยางกรีดยางก็ใช้ได้นะคะใช้คำ ไหนก็ได้ค่ะ พอได้อยู่เนาะพ่อเนาะ <laughs> เต็มถ้วยเต็มถ้วย <laughs> เปลี่ยนอะไรเขาเรียกอะไรพ่อ
ลิ้นมัน
ลิ้นยางต้นใหญ่อยู่นะคะทุกท่านนี่ เสร็จจากนี้คือทำอะไรพ่อ กรีดเสร็จแล้วก็
หยอดน้ำกรด
หยอดน้ำกรด
ถือหน่อย
จ้ามาค่ะ ต้องเอียงด้วยนะคะทุกท่าน ฟิบฟับ68 ปีสำหรับคุณตาเพลงนะคะ
68 78
โอ้ขออภัยลดให้10 ปี 78 ปีกับทุกท่านดูสิคะยังสามารถอยู่ทำงานทุกวันเลยค่ะคุณตาเพลงนี่ขยันมากโอ้ ดูสิคะทุกท่านโอ้โหโอ้โห โอ้ยไหลดีเนาะพ่อแบบนี้ ไหลดีมากเลยนะคะทุกท่าน สุดยอดเลยค่ะ เอาละค่ะให้คุณตาลุยไปก่อนนะคะอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนู้น 4-5 ต้นเดี๋ยวเรามาช่วยคุณตาเพ็งหยอดน้ำกรดกันดีกว่า หยอดน้ำ เอาละค่ะนะคะมาหยอดน้ำกรดกันดีกว่าค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะอุปกรณ์คุณตาเพ็ง มีไม้คนนะคะแล้วก็น้ำกรด พ่อน้ำกรดยี่ห้ออะไรนี่ยี่ห้อโคคาโคลา
เสือ
น้ำกรด
ตาเสือ
ตาเสือนะคะน้ำกรดอะไรก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะทุกท่าน หยดนิดนึงนะคะ 2-3 หยดแล้วก็คนอ้าวพ่อมันมีไหมนี่
มีมันแข็งแล้ว
อ๋อถูกเนี่ย3 ชั่วโมงค่ะทุกท่านนะคะคุณตาเพ็ง กรีดไว้นะคะได้นิดนึงนะคะไหลไวอยู่แต่ก็หมดไวนะคะไปดูอีกต้นหนึ่งค่ะ
มันยังไม่ ถึง นะเยื่อมัน
เพิ่งเปิดค่ะทุกท่านตามไปค่ะ
ตามมา
<laughs>
ข้าพเจ้า
โซนนี้ยังคิดอยู่นะคะว่าจะเอาอะไรลง
ข้าพเจ้าตามมา ตื่นสวยหน่อยมันไม่ค่อยออก
อ๋อคุณตาเพ็งตื่นสายค่ะทุกท่านเขากรีดกันตั้งแต่ตี 4ตี 5โอ้อันนี้ได้เยอะอยู่ค่ะทุกท่าน
ตื่นแต่ตี 3จะเอาบ่
น้ำกรดเนี่ยจะทำให้ น้ำยางเป็นจับตัวกันเป็น ของแข็งเนาะเป็นก้อนเป็นแผ่นนะคะทุกท่าน
มันเป็นก้อน
เรียบร้อยนะคะนี่อีกหนึ่งรายได้ของคุณตาเพ็งนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้แหม่มลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะแหม่มและคุณตาเพ็งลาทุกท่านไปแล้วค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชม
เสร็จแล้ว
ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ